สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องน้องป็อป ชาแนลนะคะมื้อนี้น้องป๊อปสิพามาเบิงฟาร์มควายเพิ่นค่ะควายงามเพิ่นนะคะ เดี๋ยวมาเบิงกันเลยเพิ่นขายแนวใดเพิ่นขายราคาใดน้อเนาะแม่นี่ขายจังไดพี่นี่ นี่แม่ค่ะ
อะไร
ตัวนี้ค่ะ
ที่คำพูดไว้
มีลูกบ้ายให้ท้องว่างนี่
เรื่องบักสร้างอุดรได้2 เดือนแล้ว
เสื่องบักสางอุดรไว้นะคะได้2 เดือนแล้วเนาะผุนอ่างใหญ่แห้ง
อันนี้ลูกมันน่ะเนี่ยลูกมันแลนอยู่เนี่ย
งาม นี่บอกค่ะลูกเพิ่นพานลูกมาจากโตแล้วค่ะ
ฮะ
พานลูกมาจากโตแล้ว
มันอยู่น้องฝ่ายเด็ตัวหนึ่งได้อยู่เนาะ
อันลูกตัวนี้เก้าเจริญเนี่ยลูกมันน่ะ
ลูกเพิ่นเก่าเจริญว่าสั่นค่ะนี่
อันนั้นอยู่ในท้องน่ะสร้างอุดร
แต่ว่าอยู่ในท้องอีกสร้างอุดรผ่านไปค่ะ
พันเลยสอง
2 เดือนเออ 2 เดือน
2 เดือน ตัวนั้นได้อีกเดือนแล้วค่ะ
ฮะ
ตัวนั้นได้อีกเดือน ลูกเพิ่น
5 เดือน
ตัวนี้
ลูกเพิ่นได้5 เดือนแล้วเด้อค่ะนี่ สมแล้วอีก2 เดือนนะคะ อยู่ในท้องเนาะรับประกันท้องเนาะค่ะเนาะ
ครับ
รับประกันท้อง อุ้ยอ่างใหญ่ค่ะพี่น้องเบิ่งเอานะคะ
ตัวนี้ก็ท้องเก้าเจริญ 6 เดือน
นี่ค่ะตัวนี้เดี๋ยวค่ะค่าโตหลายปานใดเนาะนี่ เปิดไปเท่าใด
ฮะ เปิดไป
อยากได้เท่าใดค่ะนี่อยากได้เท่าใดค่าโต
เปิดไปสองห้า
25,000เอาตัวนั้นเดี๋ยวสัน
ฮะ
ตัวนั้นเดี๋ยว
ตัวนั้นสอง
200,000แม่นบ่ค่ะ
เออแต่ว่าบ่ให้ลูกมันได้
200,000แม่เดียวเนาะ
ถ้าแม่เดียวน่ะ
กับในท้องเนาะค่ะ
เออ
อันนี้แยกลูกออกนะคะ ให้แม่เดียวนี่200,000ลูกอยากได้เท่าใดลูกอะ
ฮะ
ลูกเพิ่นอยากได้เท่าใด นี่ค่ะ ลูกเพิ่นเนาะลูก ผูมันบ่อ้าย
ตัวผู้ตัวผู้
ลูกผูเด้อค่ะนี่
แต่ว่าสิเก็บไว้แต่เสื้อมากล้วยอยู่บ้านแต่เด้
ลูกผูบ่ทันอยากขายเนาะค่ะแต่ว่าสิแยกแม่ออก
เออ
แยกแม่อยากได้แม่200,000ค่ะนี่ คันสนใจกะมาเบิ่งได้นะคะ ฟาร์มอยู่ที่อำเภอเมืองสรวงเด้อค่ะควายงามเพิ่นนะคะ ตัวนี้เพิ่นอยากได้เท่าใดเกาะ
สองหาตัวนี้
250,000นะคะ ต่อรองได้บ่น้อค่ะราคานี่
ได้ครับได้
ต่อรองได้เด้อค่ะนี่
ท้อง 6 เดือนเก้าเจริญ
6 เดือนก็จะเลื่อน
โอ้ท้อง6 เดือนแล้วนะคะ กับเก่าเจริญเนาะ เบิ่งอ่างใหญ่สูงประมาณ130บวกอยู่ดอกค่ะ130 บวกถึง 140
ตอนมันก็ท้องอ่ะ 138ของก็ลูกแรก
ตาแต้มแก้มจ้ำนะคะ
เออ
นี่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
ลูกแรก
ลูกแรกนะคะนี่อยู่ในท้อง
นั่นละแม่มันตัวนั่นละ แม่มันน่ะ
โอ้ลูกแม่เนาะ
ลูกตัวนั้นบ่คะ
แม่น
อ๋อ เพิ่นนี่ก็ยังเป็นลูกเพิ่นนั่นอยู่นะคะ นี่ค่ะ ลูกสาวเพิ่นแล้วก็มีลูกอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกแรกเพิ่นเด้อค่ะ โทรเข้ามาต่อรองได้นะคะ ตัวนี้เด้อค่ะนี่ อยากได้เท่าใดน้อค่าโตตัวนี้
กล้วยพอเฒ่าคนนั้น
อ๋ออันนี้บ่แม่นควายเจ้าของเนาะค่ะควายพ่อเฒ่า
มาบอกกันมาบอกกัน
ต้องให้เพิ่นเว้ากันเอา
ขายเบิดละ
เดี๋ยวจังมาเว้ากันเอานะคะหาเที่ยอยากได้จั่งใดเนาะ
มันการเกี่ยวหญ้า
ตัวนี้ก็แม่นบ่ค่ะควายพ่อเฒ่าคือกันบ่ค่ะ อันนี้ก็ควายพ่อเฒ่าเพิ่น
ขายเบิดละ เฮ้ยขายเอง
<laughs> คันอันมาเบิ่งยามมันพ่อเฒ่าบ่อยู่ลูกเขยก็สิร้อยขายให้ดอกค่ะ มาเบิ่งเอาเด้อ
มาแต่บ้านไหน
<laughs> มาแต่บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ
บ้านเฮานี่ล่ะลูกเออหินนี่ล่ะ
นี่ค่ะ
มาตรฐาน
สิมาซื้องัวมันสิ
แม่นสิ
มีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสิโทรเอิ้นเพิ่นให้
เบอร์ติดต่อในการเพิ่นเอาเบอร์ติดต่อมัน
โตคนออกมาเนี่ย
เบอร์ติดต่อเฮาอ่ะ
เบอร์ติดต่อฟาร์มควายนี่ล่ะค่ะ
085
085ค่ะ
218
218
9591
9591ชื่อว่าหยังค่ะพี่
อันการจ้ะ
พี่การเมืองสวงนะคะ
บ้านคอย
อยู่ที่บ้านคอยตำบลหนองหินอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ว่าแพงดอกไว้เอา
เข้ามาชมที่ฟาร์มได้ หรือโทรมาสอบถามต่อรองราคาดูได้นะคะ
เนี่ย
ห้องอยู่นะ
ถ้าสนใจก็มาเบิ่งเอาเด้อค่ะ มากะโทรมาต่อรองเพิ่นเอานะคะ
เอาไปเลยเนาะ
ถ้าหมูนี่ข่อยผสมเองเหมือนละไปรับประกันได้เลย
โอ้งามแฮงพี่น้อง
ครับ
อันนั้นข่อยก็ผสมเอง
นี่ค่ะ แม่พันธุ์นะคะนี่ พุ่นลูกตัวแรกอันนี้เป็นเอื้อยตัวน้อยนะคะ อันนั้นเป็นตัวที่สองตัวสามอยู่ในท้องค่ะ นี่ แม่พันธุ์เพิ่นค่ะ เพิ่นสิปล่อยอยู่ทันได้ราคากัน
พวกเจ้าคือได้ข้าวไว้เดี๋ยวว่าเพิ่นสิขายกล้วยอ่ะ
อันนี้ก็เป็นฟาร์มพ่อสังวาลนะคะ อยู่บ้านคอยเนาะอำเภอเมืองสรวงเฮานี่ล่ะค่ะ
แม่น
แต่ผมมูมาเบิ่งอีกว่า
นี่ค่ะ
ไปเบิ่งบ่เบิ่ง
อันนี้อันอยากได้เท่าใดพ่อนี่
อันนี้บ่ทันว่านี่ลูก
อันนี้บ่ทันได้อยากขายเนาะ
เออ หมู่นี่บ่ทันอยากขายดอก
อัน บักเทิกเด้หันพ่อบักเทิกอยากได้แบบใดราคาใด
มาเกิดได้เลย50
บักเทิก
ตัว
เราอยากได้50กว่านะคะ ต่อรองได้บ่ค่ะราคานี่
ได้
ต่อรองได้นะคะ50กว่าต่อรองได้
ต้องคิดเลย
นี่ค่ะ
บอกผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไปลงเสียขายให้กันว่า
บักเทิก อันนั้นแม่มันนะคะแม่นบ่แม่นแม่มันเด้เนาะค่ะเนาะ
แม่มันล่ะแม่มันล่ะก็เถอะ
นี่ค่ะแม่มันเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านได้บ่
ผู้ใหญ่เสียงบ้าน
นี่ อยู่ในคอกนั่นค่ะเป็นอ้ายเป็นน้องกันค่ะ
ไปเสียงว่าไกล
ลูกแม่เดียวกันนี่ล่ะค่ะนี่
เรื่องเดียวก็ข่อยนี่ล่ะ
อันนี้เป็นลูกแม่นี่ค่ะ นี่บักเทิกนี่เป็นลูกแม่นี่สองตัวนั่นก็เป็นลูกแม่นี่คือกันค่ะเป็นอ้ายน้องกันเลยแยกคอกกันไว้นะคะ
คนเบิ่งบ่คักดอกโอ้กล้วยบัดถึงว่า เบิ่งได้อยู่
จังซี่
แม่นี่อยากได้เท่าไหร่คะพ่อ
ข่อยเลี้ยงแต่งัวงามงัวใหญ่แล้วอัน
ครับ
ข่อยเขาก็เมาออก
แม่นี่พ่ออยากได้ราคาใดเนาะค่ะ
แม่นี่พ่อแม่นี่
นี่
ไอ้เมียใหญ่เนี่ย
จ้า ห้องไว้เท่าใดคิดว่า
ห้อง 60มาละ
ห้องไว้ 60เด้อค่ะ
บ่ว่าหลายดอก
ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ60ต่อรองได้เด้อค่ะนี่
มีทองแล้ว
นี่ค่ะท้องประมาณจักเดือนพ่อ
ไปแล้ว
โอ้ มันก็สิเนี่ยมัน
ใกล้ออกแล้วแม่นบ่โดนแล้วแม่นบ่
โอ้ยมันก็เบิ่งก็โลกเขาก็ว่ามันโดนหรอ
บ่แน่ใจนะคะว่าท้องจักเดือน นี่ค่ะ
มันก็ใกล้สิออกก็ได้
อันนี้เป็นอ้ายเป็นน้องกันนะคะซึ่งตัวบ่ได้ผสมหลอดเนาะพ่อเนาะนี่ก็เป็นอ้ายเป็นน้องกัน
แม่น
มีท้องแล้วหมดทุกโตเนาะค่ะ แต่บ่มั่นใจว่าจักเดือนเนาะ
บ่รู้จัก
โอ้อ่างใหญ่เนาะพ่อเนาะ
อืม
นี่ค่ะ สูงประมาณ130บวกถึง140สูงอยู่ค่ะพี่น้อง
ได้อยู่ดอก130ด้วยแม่น
แม่นครับ
ค่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำเนาะแต่ว่าหน้าเพิ่นสิม่นออกลอกจักหน่อยเล่นขี้ตมมาค่ะ
เนี่ยแม่นี่เราก็จะมา
นี่ค่ะ
แม่นี่
อันนี้ก็
มันเบิ่งง่ายแตะกล้วยแบบนี้
คือกันค่ะ
หนังก็ดี
หนังก็ดีเนาะพ่อ
หนังหนาดีสุดตัวกล้วยว่ะ
อ่างก็ใหญ่ดีคัก
มีน้ำ
ท้องแล้วเบิดซุโตเด้อค่ะ
แล้วมีน้ำดีเนาะพ่อ
อืม
อาบน้ำดี
เขาเลี้ยงกล้วยอยู่ทางโคกจังไหนจังมีแต่ตัวกันพี่ๆแต่ว่านะว่ามันบ่คือทาง
สนใจก็เข้ามาเบิ่งที่ฟาร์มได้หรือว่า
อันนั้นไหลลงมา
ติดต่อเข้ามาก็ได้นะคะ เบอร์โทร 0932147115 โทรเข้ามาต่อรองราคาเบิ่งเอาได้นะคะ นี่ค่ะ เราสิขายสี่ตัวนี้ตัวที่น้อยๆเรายังบ่ทันได้ขายค่ะ เราสิจงไว้เลี้ยงก่อนนะคะ มีตั้งแต่ตัวอ่างใหญ่ๆพี่ๆเลยค่ะ พี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้น้องเปาก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ